ความเดิมในตอนที่แล้ว หลังจากที่เครื่องทอเวลากำลังจะพัง ในตอนนี้ครับ พวกเขาจะต้องหาทางซ่อมมันให้ได้ โลกิกับมอร์เบียสได้ทำการสอบสวน X5 ก่อนที่ทราบว่าในตอนนี้ซิลวี่นั้นได้หนีไปใช้ชีวิตในเส้นเวลาหนึ่ง พวกเขาพยายามปกป้องไม่ให้ด็อกทำลายเส้นเวลาใหม่ แต่ทว่ามันก็ไม่ทันแล้ว พวกเขาช่วยผู้คนในเส้นเวลาใหม่ไม่ได้ และในตอนนั้นครับ เคซี่ก็พบเข้ากับพิกัดของราวาน่า สวัสดีครับ วันนี้ทุกคนจะได้ฟังสรุปเนื้อเรื่องภาพยนตร์ซีรีส์จากทางดิสนีย์พัทอย่างเรื่องโลกิซีซั่นที่ 2 ใน EP ที่ 3 กันแล้วนะครับ ถ้าทุกคนชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับ และถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ ย้อนกลับไปในปี 1868 ที่เมืองชิคาโก ราวาน่าครับเดินทางมาที่นี่ หลังจากที่ได้รับข้อความจากมิสมินิตจนกระทั่งเธอก็พบว่าในตอนนี้ครับมิสมินิตนั้นกำลังรอเธออยู่แล้ว ราวาน่าจึงถามว่าจะให้ฉันมาที่นี่ทำไมไหนบอกว่าฉันจะได้มาในสถานที่สำคัญ และได้พบกับบุคคลสำคัญด้วยมิสมินิตจึงถามว่าได้เอาของที่สั่งไว้มาด้วยหรือเปล่าราวาน่าก็ยื่นของให้กับมิสมินิตตามที่เธอนั้นได้บอกเอาไว้มิสมินิตก็บอกว่าบุคคลที่จะมาพบบุคคลนั้นอยู่ณจุดจบเวลาเขาสั่งเอาไว้ว่าเราจะต้องส่งของชิ้นนี้เข้าไปในหน้าต่างนั่นในตอนนี้และนี่ก็คือแผนการที่ช่วยปกป้องกาลเวลาราวาน่าจึงถามว่าแล้วทำไมเขาไม่ทำเองล่ะมิสมินิตก็บอกว่าเขาทำไม่ได้เพราะว่าเขาตายแล้วนี่คือแผนการที่เขาวางเอาไว้ก่อนที่เขาจะรู้ว่าตัวเองใกล้ตายในขณะเดียวกันนั่นเองครับราวาน่าก็บอกให้มิสมินิตช่วยพรางตัวให้เข้ากับยุคสมัยนี้ทำให้ตัวของมิสมินิตนั้นลดความเข้มของสีตนเองทำให้จางลงหลังจากนั้นราวาน่าก็ถามว่าถ้าฉันทำสิ่งนี้หย่อนของลงไปหน้าต่างนั่นแล้วฉันจะได้อะไรมิสมินิตก็บอกว่าหลังจากที่เขากลับไปที่ของเขาเหนือสุดของ TVA ถึงตอนนั้นฉันกับเธอจะอยู่เคียงข้างเขาซึ่งภายในหน้าต่างครับก็คือเด็กชายที่มีชื่อว่าวิกเตอร์ไทม์ลี่เด็กชายที่ชอบการประดิษฐ์และเขาก็คืออีกตัวแปรหนึ่งของชายผู้คงอยู่หลังจากนั้นครับของปริศนาก็ถูกส่งผ่านหน้าต่างวิกเตอร์จึงทำการแกะมันออกมาก็พบว่าข้างในนั้นก็คือคู่มือทั้งหมดของ TVA ตัดภาพมาที่ TVA ในตอนนี้ครับเครื่องทอเวลากำลังทำงานอย่างหนักตอนนี้พวกเขาต้องการเพียงแค่ออร่ากาลเวลาของชายผู้คงอยู่สิ่งนี้เท่านั้นครับที่ช่วยเปิดประตูเครื่องทอเวลาได้โอบีก็บอกว่าตอนนี้เครื่องมันยังนิ่งอยู่เนื่องจากด็อกเผาสาขาเวลาไปบ้างแล้วแต่ถ้าว่ามันกำลังจะเริ่มใหม่ทำให้ยังพอมีเวลาที่หาทางเปิดประตูได้ตอนนี้โอบีจะต้องหาทางเพิ่มความจุของเครื่องทอเวลาเพื่อให้มันช่วยจัดการกับสาขาใหม่ที่แตกออกมา ไม่อย่างนั้นแล้วก็เครื่องทอเวลาจะล่ม นั่นก็เท่ากับว่าทุกกาลเวลาจะสูญสิ้น TVA จะถูกทำลาย เราก็จะตายกันหมด B15 ก็บอกว่าอย่างน้อยมันจะต้องมีทางอื่นบ้างสิ เครซี่จึงเสนอว่าแล้วมิสมินิทล่ะ เธอเปิดประตูได้หรือเปล่า โอบีก็บอกว่าก็น่าจะได้นะ เพราะว่าเธอได้รับสิทธิ์ให้เข้าถึงทุกส่วนของ TVA สิ่งเดียวที่พวกเขาพอจะทำได้ในตอนนี้ก็คือ หาตัวการ์ตูนนาฬิกานั่นให้เจอเบาะแสเดียวที่พวกเขามีก็คือ พิกัดของมิสมินิทที่ส่งข้อความไปให้กับราวาน่าในช่วง 2 เวลาครับ นั่นก็คือปี 1868 และปี 1893 ที่ชิคาโก โลกิกับมอร์เบียสทั้งสองครับจึงเดินทางไปที่ชิคาโกในปี 1868 โลกิจึงสงสัยว่าทำไมเราจะต้องมาถึงที่นี่ เพราะว่ามันไม่มีอะไรสักอย่างเลย โมเบียสก็บอกว่ามันมีเหตุการณ์ไฟไหม้ใหญ่ที่ชิคาโกเมื่อปี 1871 โลกิก็บอกให้มอร์เบียสเปิดประตูไปยังปี 1893 เผื่อว่าจะเจอเบาะแสอะไรบ้าง ทั้งสองครับเดินทางไปที่นั่นก็พบว่าในตอนนี้ครับที่ชิคาโกนั้นมีการจัดงาน World Fair ขึ้นมาโลกิจึงถามว่าเราจะทำยังไงกันต่อ ที่นี่คนก็ยิ่งเยอะ มอร์เบียสก็บอกว่าเราก็ทำอย่างที่เราเคยทำนี่แหละ เดินไปเรื่อยๆ หาเบาะแส หาเศษขนมปังอะไรพวกนั้น ในขณะเดียวกันพวกเขาก็ได้ยินเด็กขายหนังสือพิมพ์ป่าวประกาศถึงข่าวนาฬิกาผีที่หลอกหลอนในย่านมิดเวย์ โมเบียสจึงขอซื้อหนังสือพิมพ์มาดูก็พบว่าผีนาฬิกานั้นมันเหมือนกับมิสมินิททั้งสองครับจึงเดินหาเบาะแสไปเรื่อยๆ จนกระทั่งพบเข้ากับรูปปั้นเทพนอส อย่างโอดิน ทอร์ และบาลเดอร์ทำให้โลกินั้นน้อยใจครับที่ตนเองนั้นไม่มีรูปปั้นอยู่ที่เสาเหล่านั้น ในขณะเดียวกันนั่นเอง โลกิก็พบเข้ากับป้ายจัดการแสดงวิทยาศาสตร์ของชายที่มีชื่อว่าวิกเตอร์ไทมลีทำให้โลกินั้นรู้ได้ทันทีว่าราวาน่าจะต้องมาที่นี่แน่ๆ ในตอนนี้ครับ ราวาน่ากับมิสมินิทนั้นได้เข้ามาในงานจัดการแสดง ส่วนทางด้านของมอร์เบียสกับโลกิ พวกเขาก็ได้เข้ามาในงานด้วย จนกระทั่งทั้งสองครับก็พบเข้ากับราวาน่าและในตอนนั้นการแสดงของวิกเตอร์ไทมลีก็ได้เริ่มขึ้นเขานำเครื่องทอพลังงานสิ่งประดิษฐ์ของเขาขึ้นมาจัดการแสดงให้กับทุกคนได้ดู เมื่อวิกเตอร์ไทมลีปรากฏตัว ก็ทำให้โลกินั้นตกใจอย่างมากครับ เมื่อภาพตรงหน้าของเขานั้นก็คือชายผู้คงอยู่ โลกิก็บอกมอร์เบียสไปว่า คนนี้แหละเป็นตัวแปรของชายผู้คงอยู่ ในตอนนี้ครับวิกเตอร์ต้องการจะแสดงให้ทุกคนเห็นว่า เวลานั้นสามารถสร้างพลังงานได้ พลังงานต่างๆนั้นไหลเวียนรอบๆตัวเรา เครื่องทอพลังงานนี้ครับจะทอพลังงานให้เกิดแรงไฟฟ้า เพียงแค่หลอดไฟหนึ่งดวงก็จะสามารถให้กำเนิดไฟฟ้าได้ทั้งเมืองชิคาโก แต่ความปรารถนาของเขานั้นก็คือเขาต้องการจะให้แสงสว่างนั้นสว่างไปทั่วทั้งดาวโลก ชายนักประดิษฐ์ครับได้ทำการเปิดเครื่อง จนทำให้ผู้คนนั้นต่างชื่นชมเครื่องทอพลังงานของวิกเตอร์ เสียงปรบมือนั้นได้ดังไปทั่วโรงแสดง มอร์บิสก็บอกว่าเราจะต้องพาวิกเตอร์ไทมลีกลับไปที่ TVA เพื่อที่ใช้เขาเปิดประตูเครื่องทอเวลาให้ได้ ในขณะเดียวกันนั่นเองครับ ราวาน่าก็เข้าไปติดต่อกับวิกเตอร์ เธอต้องการจะคุยเรื่องอนาคตของวิกเตอร์ และในตอนนี้ก็มีคนต้องการจะซื้อเครื่องทอพลังงานของวิกเตอร์ และขอเป็นหุ้นส่วนกับเขา แต่ถ้าว่าวิกเตอร์นั้นก็ไม่เอาด้วย เขาไม่ต้องการจะเป็นหุ้นส่วนกับใคร และในตอนนั้นพวกเขาก็เริ่มประมูลเครื่องทอพลังงานของวิกเตอร์ จนกระทั่งมีคนเสนอ 1,000 ดอลลาร์ทำให้วิกเตอร์นั้นยอมขายเครื่องทอพลังงานของเขาให้กับลุงหนวด หลังจากนั้นครับโลกิที่พยายามตามตัววิกเตอร์ แต่ทว่าก็มีนักเลงเข้ามาหาเรื่องเขา โลกิจึงใช้พลังเวทมนต์ของเขาครับ ส่งชายร่างใหญ่ไปยังกรงหมู หลังจากนั้นทั้งราวาน่าและมอร์เบียส พวกเขานั้นต่างต้องการตัววิกเตอร์ และในขณะเดียวกันคนที่เคยซื้อของจากวิกเตอร์ก็เข้ามาทวงเงิน หลังจากที่สิ่งประดิษฐ์ของเขานั้นหลอกขายให้กับคนอื่น วิกเตอร์ก็บอกกับโลกิไปว่าความคิดของเขานั้นมันล้ำยุคไปหน่อย เพราะว่าวิทยาการในยุคนี้มันยังสร้างไม่ได้ หลังจากนั้นลุงหนวดที่ประมูลเครื่องทอพลังงานไปได้ ก็ตามไล่ล่าวิกเตอร์ครับ หลังจากที่เขาหลอกขายของให้กับลุงหนวดทำให้วิกเตอร์นั้นจะต้องหนีเข้าไปในกระเช้า ก่อนที่เขาจะแอบหนีออกมา ในระหว่างนั้น B15 ก็ติดต่อมาแจ้งความคืบหน้าให้กับมอร์เบียส มอร์เบียสก็บอกว่าทางนี้ก็คืบหน้าเหมือนกัน เราเจอตัวแปรของชายผู้คงอยู่ และเราก็สามารถใช้ออร่าการเวลาจากตัวเขาในการซ่อมเครื่องทอเวลาได้ ก่อนที่ B15 จะบอกว่าตอนนี้เธอพบสัญญาณ TemPad ที่ผิดปกติอยู่ในช่วงเวลาที่มอร์เบียสไป และในตอนนี้ครับโลกิก็เข้าไปพาตัววิกเตอร์เพื่อที่พาตัวกลับไปที่ TVA แต่ถ้าว่าในตอนเดียวกันนั่นเองซิวีก็เข้ามาขวางเอาไว้ ภารกิจของเธอนั้นก็คือจะต้องฆ่าตัวแปรของชายผู้คงอยู่ให้หมดทำให้ในตอนนี้ครับพวกเขาจะต้องติดอยู่ในกระเช้า โลกิจึงอธิบายว่าตอนนี้เราต้องการตัวเขา ถ้าเขาไม่ยอมช่วย TVA จะพังพินาศ เมื่อได้ยินคำว่า TVA วิกเตอร์ก็เอาคู่มือ TVA ของเขาออกมา โลกิจึงอธิบายต่อไปว่าข้าเข้าใจว่าเจ้าต้องการจะอยู่ในสาขาเส้นเวลานั้น แต่ถ้าเครื่องทอเวลาล่ม TVA ก็จะถูกทำลาย จะไม่เหลือชีวิตให้กลับไปใช้เลย ทุกคนจะต้องตาย ถ้าเราซ่อมไม่ได้ ถ้าขาดเขาคนนี้ไป เราก็จะตายกันหมด ทางด้านของมอร์เบียสเขาอธิบายกับลาวาน่าว่า ตอนนี้ TVA กำลังจะล่มแล้ว ฉันต้องพาตัวเขากลับไปซ่อมเครื่องทอเวลาที่นั่น ตอนนี้มันไม่มีเวลาแล้ว มอร์เบียสจึงขอให้ลาวาน่าร่วมมือกับเขา แต่ทว่าราวาน่าก็ไม่เอาด้วย ส่วนทางด้านของโลกิในตอนนี้ครับซีวีสงสัยว่าวิกเตอร์นั้นมีเล่มคู่มือ TVA ได้ยังไง เธอบอกว่าถ้าไม่เอาไปให้หมอนี่มันก็คงไม่เกิดเรื่องแบบนี้ซิลวี่บอกว่าราวาน่าได้นำพาชายคนนี้เข้าสู่เส้นทางของชายผู้คงอยู่และตอนนี้เจ้าโลกิเจ้าจะพาหมอนี่เข้าไปใน TVA อีกหมอนี่คือบุคคลอันตรายที่สุดที่เคยมีโลกิจึงแก้ต่างไปว่าเกิดมาข้ายังไม่เคยรู้จักหมอนี่มาก่อนเลยไม่เคยให้คู่มือนี้ด้วยชื่อวิกเตอร์ไทม์ลีข้าก็เพิ่งจะเคยได้ยินที่นี่และตอนที่เจอเขาข้าก็ยังช็อกอยู่เลยเมื่อเห็นใบหน้าของเขาตอนนี้ทุกชีวิตต้องการเขาทุกๆคนต้องการเขาตอนนี้ชายคนนี้คือความหวังเดียวที่กอบกู้ TVA แต่ทว่าซิลวี่ก็ยืนยันว่าข้าไม่อาจไว้ชีวิตมันทั้งสองครับจึงปล่อยพลังใส่กันก่อนที่กระเด็นออกมาในตอนนี้ครับผู้คนนั้นเข้ามามุงดูเหตุการณ์ราวาน่าจึงบอกให้มิสมินิตออกมาจากกระเป๋าเธอได้ทำการขยายร่างก่อนที่จะไล่ผู้คนให้หนีออกไปจากที่นั่นทำให้ในตอนนั้นครับราวาน่านั้นได้หนีไปพร้อมกับวิกเตอร์พวกเขากลับมาในห้องพักของวิกเตอร์วิกเตอร์จึงนำเสนอผลงานของเขาให้กับราวาน่าเมื่อเห็นว่าทั้งสองนั้นเริ่มสนิทกันมิสมินิตก็ไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ก่อนที่มิสมินิตจะถามว่าลีลาเมื่อตะกี้เป็นยังไงบ้างวิกเตอร์ก็บอกว่ามันเยี่ยมมากเล่นใหญ่อลังการก่อนที่จะถามราวาน่าไปว่าปีศาจนาฬิกานั่นเป็นผู้ช่วยของเธออย่างนั้นหรอมิสมินิตก็บอกว่าไม่ใช่ฉันคือปัญญาประดิษฐ์มีความคิดมีความรู้สึกเป็นของตนเองในตอนนี้ครับวิกเตอร์นั้นงงอย่างมากว่ามันเกิดอะไรขึ้นราวาน่าก็บอกความจริงไปว่า อีกเส้นเวลาหนึ่งตัวคุณอีกคนหนึ่งได้สร้าง TVA ขึ้นมาแต่ตัวแปรสองคนของโลกิเมื่อตะกี้ได้ทำการฆ่าเขาส่งผลทำให้เกิดเส้นเวลาขึ้นเป็นจำนวนมากมายมหาศาลซึ่งแต่ละสาขาเวลาก็มีตัวคุณเกิดขึ้นมาอยู่วิกเตอร์จึงถามว่าจะบอกว่าผมอีกคนหนึ่งสร้าง TVA อย่างนั้นหรอราวาน่าก็บอกว่าใช่แล้วคุณอีกคนหนึ่งและในตอนนี้คุณกำลังถูกตามล่าอยู่นี่ก็คือเหตุผลที่คุณจะต้องมีฉันอยู่ข้างๆคอยคุ้มกันให้กับคุณมิสมินิตก็เข้ามาบอกว่าจริงๆแล้วคุณสร้างฉันขึ้นมาก่อนที่จะมี TVA ด้วยซ้ำเราร่วมงานกันมาณจุดจบของเส้นเวลาที่ฉันมาที่นี่ก็เพราะว่าฉันรู้ว่าคุณจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนในอนาคตจริงๆแล้วที่ TVA นั้นก็มีเครื่องทำเวลาที่มันคล้ายกับเครื่องที่คุณจัดแสดงอยู่ในตอนนี้มันกำลังมีปัญหาวิกเตอร์จึงถามว่าทำไมพวกคุณกับพ่อมดนั่นไม่ยอมร่วมมือกันล่ะราวาน่าก็บอกว่าพวกเขาไว้ใจไม่ได้ในขณะเดียวกันครับลุงหนวดก็ตามวิกเตอร์มาถึงที่นี่ตอนนี้พวกเขาจะต้องหนีออกไปจากที่นั่นวิกเตอร์ก็บอกว่าผมจะต้องกลับไปเอางานต้นแบบของผมก่อนมันอยู่ในแลบของผมอีกฝั่งหนึ่งของทะเลสาบและในขณะนั้นพวกลุงหนวดก็ตามไล่ล่าวิกเตอร์ก่อนที่โลกิกับมอร์เบียสจะตามมาถึงที่นี่ลุงหนวดก็บอกว่าไอ้หมอนั่นมันเป็นเหยื่อของฉันโลกิครับจึงใช้พลังของเขาเข้าจู่โจมขู่ชายพวกนั้นจนทำให้ชายพวกนั้นครับยอมรามือไป ส่วนทางด้านของโลกิเขาพยายามตามหาตัววิกเตอร์แต่ก็ไม่เจอ หลังจากที่พวกตามไล่ล่านั้นไปหมดแล้ววิกเตอร์กับลาวาน่าก็หนีขึ้นเรือไปเพื่อที่เดินทางไปยังห้องแลบของวิกเตอร์ระหว่างที่เดินทางไปยังห้องแลบพวกเขาก็คุยกันราวาน่าก็ถามว่าเราจะไปเอางานต้นแบบของคุณมันสำคัญยังไงล่ะถึงต้องกลับไปเอา วิกเตอร์ก็บอกว่ามันคือกุญแจสำหรับการควบคุมเวลาเขาได้เอาบันทึกคู่มือของ TVA ออกมาหลังจากที่ศึกษามันและเขาก็รู้จักคนเขียนที่มีชื่อว่าโอโรโบลอสวิกเตอร์ก็เล่าว่าบันทึกเล่มนี้มีคนส่งให้กับผมตอนที่ผมยังเป็นเด็กผมไม่เคยรู้ว่าใครส่งมันมาให้กับผมก่อนที่เขาจะรู้ความจริงครับว่าคนที่ส่งคู่มือเล่มนี้มาให้กับเขาก็คือราวาน่าหญิงสาวที่อยู่ตรงหน้าของเขาในตอนนี้วิกเตอร์บอกว่าเขาได้ค้นพบตัวขยายการส่งผ่านของเส้นเวลาบางทีมันอาจจะช่วยเครื่องทอเวลาของพวกคุณได้ราวาน่าจึงบอกกับวิกเตอร์ไปว่าบางทีเราอาจจะเป็นหุ้นส่วนกันได้และคำว่าหุ้นส่วนครับก็ทำให้วิกเตอร์นั้นเริ่มคิดบางอย่างหลังจากนั้นวิกเตอร์กับมิสมินิตได้ทำการส่งตัวราวาน่าลงไปในเรือก่อนที่พวกเขาจะปล่อยเรือลงไปในกลางทะเลสาบทำให้ในตอนนี้ครับราวาน่าจะต้องใช้แรงของเธอพายเรือขึ้นฝั่ง หลังจากที่มาถึงยังห้องแลบของวิกเตอร์ที่นั่นครับวิกเตอร์นั้นได้เข้ามาเอางานต้นแบบของเขามันคือกุญแจขยายเวลาในขณะที่วิกเตอร์นั้นพร้อมที่ออกเดินทางไปยัง TVA มิสมินิตก็บอกว่าจะรีบไปไหนกันล่ะเรากบดานอยู่ที่นี่กันก่อนก็ได้มิสมินิตจึงสารภาพความจริงไปว่าจริงๆแล้วเธอกลัวว่าวิกเตอร์นั้นจะชอบราวาน่ามากกว่าตัวเธอมิสมินิตได้เล่าให้ฟังว่าเมื่อนานมาแล้วคุณได้สร้างฉันขึ้นมาก่อนที่จะมี TVA หรือว่าสงคราม multiverse ฉันเป็นแค่ AI ธรรมดาที่ตั้งโปรแกรมเอาไว้เล่นหมากรุกเท่านั้นก่อนที่จะได้รับการปลดล็อกให้มีความคิดความปรารถนามิสมินิตจึงถามว่าทำไมคุณไม่ยอมให้ฉันมีร่างกายจริงล่ะเธอเสนอว่าถ้าเกิดฉันมีร่างกายเราจะร่วมกันนำได้อย่างแท้จริงและจริงๆแล้วครับมิสมินิตต้องการจะเป็นแฟนกับชายผู้คงอยู่เมื่อวิกเตอร์ได้ยินแบบนั้นเขาจึงทำการปิดมิสมินิตหลังจากนั้นครับราวาน่าก็ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับอาวุธสลายอนุภาคของวิกเตอร์วิกเตอร์เข้ามาขอโทษที่ทิ้งราวาน่าลงไปในน้ำแต่ทว่าราวาน่าก็บอกว่าเธอได้รับภารกิจมาจากชายผู้คงอยู่ไม่ใช่ตัวแปรของเขาฉะนั้นภารกิจในครั้งนี้เธอจะคุมทุกอย่างเองในขณะเดียวกันโลกิกับมอร์เบียสก็เข้ามาห้ามราวาน่าที่กำลังจะฆ่าวิกเตอร์แต่ทว่าราวาน่าก็ไม่ยอมครับเธอบอกว่าตัวเธอต่อจากนี้จะจัดการเองเธอจะจัดระเบียบให้กับ TVA เพราะว่าในตอนที่เธอหายไป TVA ก็พังพินาศมีแต่ฉันเท่านั้นที่จะกอบกู้ TVA ได้ ในขณะเดียวกันครับซิวี่ก็เดินทางมาถึงที่นั่น เธอตรงไปที่วิกเตอร์ และพร้อมที่ฆ่าชายตัวแปรคนนี้ วิกเตอร์จึงขอร้องให้ไว้ชีวิตเขา เขาบอกว่าผมไม่ได้ทำอะไรผิดเลย คนคนนั้นไม่ใช่ผม คุณไม่รู้จักผมด้วยซ้ำ ผมไม่ใช่คนที่คุณคิดว่าผมเป็น ทำให้ซิวี่นั้นคิดได้ครับ พร้อมกับสั่งให้โลกิพาตัววิกเตอร์ไปจากที่นี่ ในตอนนี้ครับ ที่แห่งนี้เธอจะจัดการเอง ราวาน่าก็บอกว่ายังไงก็ฆ่าฉันเลยสิซิวี่ครับจึงตอบว่าฉันไม่ฆ่าแกหรอก เพราะว่าในตอนนี้ฉันคิดได้แล้ว แกนั้นต้องการอำนาจนี้ใช่ไหม ที่นั่งณจุดจบเวลาซิวี่ได้ทำการส่งตัวราวาน่าไปยังณจุดจบเวลา ที่นั่นกำลังพังทลายไปทีละน้อย พร้อมกับซากศพของชายผู้คงอยู่ ก่อนที่ราวาน่าจะปล่อยมิสมินิตออกมา ทั้งสองครับจะต้องร่วมมือกันเพื่อที่เอาตัวรอดจากที่นี่ และเรื่องราวในตอนที่ 3 ของโลกิซีซั่นที่ 2 ก็จบเอาไว้เพียงเท่านี้ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์และกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางพวกเราด้วยนะครับ